ครับผมก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับมื้อนี้อยู่กับผมกับโยพาแซ่บคือเก่ากับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นำเป็นเสนอเมนูเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลรวมพี่น้องมื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลแบบน้ำข้นนะครับเนาะแบบเผ็ดมากแบบเผ็ดๆพี่น้องเครื่องแน่นๆแล้วครับ พร้อมบักแพ้วพี่น้องมื้อนี้ได้บักแพ้วครับยอดมะระพี่น้องมา โบหลายอย่างผมเสียบๆในกันคำแรกแหกมันพี่น้อง วันนี้ได้เป็นเส้นมาม่านะครับ หอมหอมมากๆเลยเข้มข้นเผ็ดอีหลี เผ็ดมาก พริกเผาเฮ็ดเองพี่น้อง <laughs> สีสันจัดจ้าน มีหอยมีหมึกนะครับผม นี่เป็นเต้าหู้ไข่ แล้วก็เนื้อสไลด์ โอ้เผ็ดครับพี่น้อง พริกเผาเราทำเอง <laughs> แต่กับเพียมกัน หอมพี่น้อง ผักแพรวมันกลิ่นหอม เป็นเอกลักษณ์นะครับเนาะหอมแบบ หอมร่างคิ้วขนาด แต่ว่าบางคนก็ว่าคิ้วครับ ผมบ่มักนะครับเนาะเดี๋ยวแต่คนมัก แต่ขันเนื้อกล้วยกุ้งนี่เขาขนาดกับไข่ต้ม ไข่เวียดนามพี่น้อง ไข่ลวก กินกับ ไข่ลวกเผ็ดไหมครับเนาะ แม่นบ่โมเตบ่ เนื้อนุ่มมากพี่น้อง มาลองขมใส่กันนะ กินแบบอะไรก็อร่อย เหยื่อบางมาละกับก๋วยเตี๋ยวเป็นยังไง อยากสิแก้เนี่ยพี่น้อง หนานี้เนาะหนานี้มันสิอยากแก้เนี่ย มาครับ ยอดมะระ กับก๋วยเตี๋ยวจะเป็นยังไง ขีบยากเลย แซ่บอีกอย่างครับ ขมอำลำ เผ็ดเข้มข้นมากพี่น้อง หมึกหอย หมึกหอยพี่น้อง เป็นหอยเชลล์ จะมึงรสจะแก่บ่แก่ มีหน่วยมานำ <laughs> หน่วยหน่อย จะเป็นสีเขียวเข้มนะครับ มันไม่อ่อนแล้ว แต่ก็พอกินได้อยู่ แซ่บคือเก่า มาครับ สดฮ้อนๆ พี่น้อง มีแฮงคัก มื้อนี้ลมแฮงครับน้อง มื้อนี้เป็นสีลมๆ ครับ เผ็ดดีๆ พี่น้อง เผ็ดถึงใจ เข้มข้นมากๆ เลย ถึงเครื่องครับพี่น้อง โอ้ ลมมาแล้ว <laughs> ลมแรงมากๆ กินผักไปด้วยยังบ่เผ็ดพี่น้อง จัดกันไปนำ จะบ่เผ็ดแฮง ปลาหมึกกรอบดีดี หอมครับพี่น้อง หอมกระเทียมเจียว อร่อยดี ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ แซ่บแฮงพี่น้อง ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะขอไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็จะขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนนะครับ สำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้โยพาแซ่บได้ทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่ากินมากเกินไปก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องแล้วกันนะผม ขอบคุณที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับผม